ตัวจะง่ายพอฐานคลายวัดร่นขั้นพระประจำคู่บ้านคู่เมืองอีกรูปหนึ่งที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้ทรงเอามาประดิษฐานให้พี่น้องชาวปากใต้ได้เคารพบูชานั่นก็คือพระพุทธนิรโรกันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศเดชาบารมีเจ้าบ้านเจ้าเมืองพระยาช่วยสุกราชเดชาบารมีพระผู้ที่สูงส่งหลวงพ่อพระพุทธทาสภิกขุและหลวงพ่อปัญญาภิกขุทุกๆองค์ทุกๆรูปลูกก็ทำการสรรเสริญ
แต่นู่ไง ไม่หนูทำ ตัวลำโนราอยู่เลย มันน่ะมาทำมาแล้วไอ้ตายาเก ทำเกตไล่หุ้นเลย
ชื่นชมพระบารมีของทานพ่อพรจากทานด้วยเทินและไอ้พี่น้องทั้งหลายนะครับ
ตาล่วงอย่าเก็บตาล่วงอย่าเก็บเลย ตาล่วงอย่าเก็บเลย
ใน วันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าป่าได้นำข้าวนำข้องอ่า
อ่า
มากไม้กายของนะครับ อาหารว่านข้าว
อย่าเก็บเลยลูกหลานอะไร
สิ่งเครื่องบูชาพ่อแม่ตายายรวมกันพวงมาพวงมาเลย
อันนี้เด็กเลย
ขอให้เป็นสิทธิ์เป็นที่เป็นสิทธิ์เป็นชัยกับลูกลูกล้านล้านที่มาณสถานที่แห่งนี้ด้วย
ลูกลูล่าเด็ก ฮะ
นอกจากนั้นก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่มาแล้วก็ได้รับทุกกันทุกๆคนพี่น้องคิดได้ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองทำสิ่งใดก็ขอประสบความสำเร็จและมีความสุขความเจริญให้พี่น้องรับเอา ความสุขจตุรพิธพรใจให้เจริญด้วยอายุอายุยืนนานวันนะ
สาธุพี่น้อง ให้มากมาที่ดูละ
คือผิวพรรณผ่องใส พละมีพลังกายพลังใจ
ให้รางวัลที่หนึ่งบ้างเลย
สุขะพละปฏิภาณสิ่งที่พี่น้องคิดนั้นปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒน์มงคล
ตาเต็มเนี่ยละวันนี้ฉัน
ด้วยเทินพี่น้องสาธุพร้อมๆกันสาธุสาธุสาธุ
ได้เลยตาเต็มดิ สา
อ่าทีนี้ก็ มาได้เวลาพอดีอ่าล่วงให้คุยกับลูกกับหลานมากมายก็นำมาบวนปากกันที่ที่ ต้นถ้าว่ายังเลวกันตรงนี้อ๋อนี่ต้น
น้ำเปล่าในช่วงข้างนอกกันนะ
เดี๋ยวมาก่อน
นั่นน่ะต้นกันนั้นหน่อยเดียวนะ
ตัดเนี่ยต้นต้นยังอยู่แล้ว
ไหนอ่ะ
บวนปาก
น้ำมาจากต้นนี้
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็อนุญาตเต้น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 ถูกหม้อแต่ยายตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวกองเฉยอยู่กันแล้วอย่าบัตรเนี่ยอย่าบัตรเนี่ยมาแล้วมาเป็นประธานนายแล้วกันอย่าแก้บัตรคุยกับลูกหลานก่อนถึงผมเชื่อว่าท่านคงจะไม่แก้กลับเราเลย
นัวต้นแม่ทำมาแล้ว
ไหนอะ
ไอ้หนูล่ะ
อ๋อโอเค
อ่าพี่น้องที่เคารพครับยกมือขึ้นกาดเดี๋ยวก็ว่าตามผมนะพี่น้องนะ ว่านะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพี่น้องว่าตามผมพร้อมๆกันนะครับ พุทธัสสบูชา
พุทธัสสบูชา
ธัมมัสสบูชา
ธัมมัสสบูชา
สังฆัสสบูชา
สังฆัสสบูชา
ดอกไม้
ดอกไม้
ธูปเทียน
ธูปเทียน
ชาวาลา
ชาวารา
บูชายันติ
บูชายันติ
พุทธัสสบูชา
พุทธัสสบูชา
ธัมมัสสบูชา
ธัมมัสสบูชา
สังฆัสสบูชา
สังฆัสสบูชา
ศักดิ์สิทธิ์เทวดา
ศักดิ์สิทธิ์เทวดา
บูชายันติ
บูชายันติ
พุทธัสสบูชา
พุทธัสสบูชา
ธัมมัสสบูชา
ธัมมัสสบูชา
สังฆัสสบูชา
สังฆัสสบูชา
ราชครูโนรา
ราชครูโนรา
บูชายันติ
บูชายันติ
พุทธัสสบูชา
พุทธัสสบูชา
ธัมมัสสบูชา
ธัมมัสสบูชา
สังฆัสสบูชา
สังฆัสสบูชา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้านับถือ
ที่ข้าพเจ้านับถือ
บิดรมารดา
บิดรมารดา
พ่อแม่ตายาย
พ่อแม่ตายาย
โบยาของข้า บูชายันติ
บูชายันติ
อ่าเราเส้นด้วยน้ำสวรรค์พี่น้อง น้ำเปล่านี่แต่ก็เหยียบในทางการที่เวลาทำพิธีก็เหยียบว่าน้ำสวรรค์ผมคุยกับพี่น้องทั้งนี้ลาวพี่น้องก็ไม่แก้ไปน้อยใจที่ก็ได้เหยียบน้ำสวรรค์ น้ำเปล่านี่แต่แรก เอียดเอียดไม่แจมยังน้ำอยู่แต่ปลากอดพอใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพอทำได้แกถึงมันยังน้ำเต็มขึ้นมาเต็มขึ้นมานี่คือน้ำสวรรค์ในน้ำเปล่าและบริสุทธิ์ไม่มีอะไรก้าวไปอยู่ในเจือปนเราจึงจ่ายมาเส้นราชครูพ่อแม่ครูหมอตายายและการทำพิธีกรรมต่างๆที่ศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้องนี่มันมีที่มาที่ไปทางเพศแล้วครับอ้าวพี่น้องก็ ถือว่าพี่น้องก็รวมเส้นตายายผมพี่น้องพี่น้องก็มาก้าวก้าวมาข้างใน อ่าตัวเดียวพี่น้องจับเสื้อต่อกันไปนะพี่น้องนะอ่าจับใจเสื้อกันอ่านี่เนี่ยพี่พี่พี่ห้องพี่ห้องเป็นตัวแทนจับที่เป้าผมเนี่ยเนี่ยที่เขาบอกว่าถ้าเวลาลูกบวชเรียบร้อยได้จับ ใจวอนไอ้นี่ก็เราจับใจผ้านะครับเปิดเส้นให้กับพ่อแม่ตายาย ก็ใจลูกลูกหลาน สนใจมาเล่นะนี่นะนี่ ทำซื้อตอดกันไปครับอ้าวพี่น้อง หมอตายาย อ่าน้ำปลาเสร็จแล้วต่อเดียวเป็นน้ำจันพี่น้องครับน้ำจันก็คือเหล้าบ้านเรานี่แหละ แต่ว่าไม่โกกินโอมาเส้นพ่อแม่ตายายน้ำจันนี่เป็นน้ำที่สำคัญเหมือนกันกับโกบ้านโกเมืองในการทำพิธีเวลาเขาทำอะไรสำคัญเขาเรียกว่า น้ำเปื่อดื่มถวายพระพร แต่ว่าเราอยากกินให้มันหล่อนก็ไปบางคนเราถวายจนปอนไปกินน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับทำให้เลือดลมนี่แลนดีนะก็จ่ายถวายพระพร
เดี๋ยวกิน เจ้าหวาน
คนบ้านเราเรียกว่าน้ำจันนะครับ
คนกินเหล้ามาไงให้จะได้ไหม
นั่นแหละ ใหญ่ตายนายบนใหญ่ให้ กินเล่นๆครับ
ไม่ลงเราน้อย
กินในปอห้องปากห้องคอปอเส้นเป็นยาดีก็ว่านะครับ
ได้ได้ ว่า ลูกจ้างโม่ ว่างหมดเลย
และน้ำต่อไปคือน้ำอื่นๆเมื่อสันได้ อ่า
อ้าวเคย
ได้รับแล้วก็ เราก็กินถวายน้ำนะครับ
ไม่โดนเจ็ดได้อย่างนี้แต่ผมไม่ละ ป่า
แต่เดี๋ยวลูกๆไปรับน้ำมนต์นะ
ไม่ปลาเจ็ดนะโจ๊กเนี่ย
เสร็จทีนี้ก็ มาคุยกับพ่อแม่ตายายมั่งไม่ใจได้มาก ง่ายไม่มีพิธีกรรมไม่มีพิธีการเกี่ยวกับโนราก็
จ้างกันนำในป้าข้าวกันเด็ก
น้อยนักที่จะมาประตับตรงนั้นตรงนั้นนะเดี๋ยวไม่ถือเพราะว่าโตกแล้วพี่พี่องได้ตามมั่งเดี๋ยวใจ
เด็กว่าเนี่ยว่ามันนั่งในป้าข้าวกันไม่อยากตุ้งตุ้ง
นี่ก็ก็ก็นำก็นำก็ก็ก็แก้วเปล่าแก้วที่กับมีไหม
ดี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 อ๋อ
อ๋อได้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  ได้ได้แกได้บวนปากให้บวนปากก่อน
จำนังคุยมาแบบ
ก็ตัวตรงนี้อยู่แกแล้วไอ้ไอ้องค์บวนบวนปากก่อนนะ
เอา
ครับ
เอาเลยค่ะเอาเลยเอาค่ะเอาค่ะ
อะไรอะไร
เอาแก้วมาเลยแก้ว
น้ำ
เอาแก้วมาจ้างแก้วมาดิ
แก้วแก้วแก้วมาอีกหน่อย บวนบวนบวนปากก่อน ใส่ขึ้นมากเป็นพลูกระเทียมไว้
ไม่รู้เลยปีเลี้ยงก็ต้องย่างเขาต้องรู้
บวนนะข้ามคืนได้ไม่เปลืองนกเล่
ปักบางทีอัน
นางหน้าแล้ว
มันก็รู้ ปีเลี้ยง ลง ลงว่า
ไม่คือ ยังจำ โอ้ยเรามาปล่อยตะกี้นะ อ้าวเจอเครื่องรีดอ้าว อย่ายับยับแรงจะล่วงเอออย่ายับยับแรงแต่ไม่คือคนตรงนุ่ม
จงจงจงบ่ บ่จงจงจง
อ่าเสร็จแล้วองค์นึงอย่างองค์นี้องค์นี้ก็โตก็โต อ่า องค์นี้ รับ
นั่นก็ไปบอกที่เขาไม่ค่
เอาเว้ยเรามาค่อยค่อยนำบวนปากก่อน มาแล้วก็ดีนะ เอา อ่าบวน ตาล่วงบวนบวนบวนปากบวนปากแล้วนี่กับตัวเดียวคอยตามคอยคุยกันอ่าเอาอ่าบวนปากบวนอย่าย่างนักอย่าย่างนัก อืมได้เล่นบกเรา เห็นลงน้ำอย่างเร็ว เหนื่อย อืม อืม
ยังไงนะ
น้ำจนน้ำจะได้
ด้านล่างก็ได้ด้านล่าง
เดี๋ยว ไว้ ไว้ก่อน มีน้ำจันเลยไม้เรื่อยเลยไม้น้ำลาว
เราอย่างไม่เรา
ลาวลาวลาวเลยไม้ ทั่วว่าแก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่กินดีนะเนี่ย
เล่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 เห็นกันตะลุกเล่เล่เราเห็นกันกล้วยกล้วย อ่ากล้วยดองกล้วย
ดีครับ
อ๋อ ไม่เจอไม่เจอได้ มันกินไม่ได้ ไม่เจอได้แต่ล่วงแล้วเดี๋ยวอ๋อเจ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 อตรงนี้ยังไม่ได้ไม่
ย้ายไว้ย้ายไว้
ได้ได้ตรวจข้าวตรวจกล้องตรวจข้าวตรวจกล้องเหรอ ลุยเดี๋ยวมดลูกหน้าโตไป ตัวนั้นเอานี่ โลกไปใจแล้วแล้ววันนี้ พวกอะไรเอาเต็มห้องเต็มห้องทำได้เลย เอาลูกหน้าในนั่งใจบูชา เอาพวกมาไล่มา จ้า
ช่วยตักมือช่วยซื้อกันบ้าง
ด้วยมา
อย่าบัดกันอย่า ลงล้านเดียว ตามตะกี้ตามตะกี้ถือกดตรงอย่างนุ่มอย่างบัดเดียวก่อน นี่
เอาป้าจะนั่ง
ต้อง
เก็บก่อน ป้าจุ่มล่าไม่เปียกเปียกกันจุ่มน้ำเปียกเปียกมาตรงนั้น
ป้าจุ่มน้ำไหมสิ
มันหรือมั่งนี่มาแล้วอันบ่ายใจไม้ บ่ายใจไม้วันนี้นี่มาเยี่ยมลูกหลานแล้วนี่ แล้วลูกหลานนะคำที่อย่าเก็บบัตรก่อน คนตรงอาจจะเหนื่อยตะกี้
ไม่แรงเนี่ย
อ๋อไม่แรงแล้วไม่แรงแล้วเหนื่อยแล้ว
ไม่แรงเนี่ย
โลคนตรงเหนื่อยแล้ว
อ้าวเออข้าไม่หลงกว้างนักหมอ
อืมครับ
หมอตาเรื่องแกว่าหมอหลงกว้าง
บุกนักแรกถึงคนตรงไหวไม่อยู่ ครับ
ตะวัน
ก็ได้ไหมพลือครับ
แล้ว ตะวันเดี๋ยวพ่อแม่
ก็ตาอันก็ตาตาตาอันก็ บัตรได้กับบัตรได้บัตรได้ บัตรได้เอาขึ้นเครื่อง
เรื่องไลฟ์ อยู่คนดูเยอะแยะ
รีบขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องขึ้นเครื่อง คนตรงนึก ก็กินเหล้าคนตรงไม่กินเหล้าคนตรง เอาเชิญเชิญเชิญนะไปเชิญเชิญเชิญ
ร่วง กันลงเกียว แก่แก่หมูมาเลยเล่นหนึ่งคืน
อืม พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา โควิดมาวินาศตี พุทธังกันตุกันโรกันโรกันไปธัมมังกันตุกันโรกันโรกันไปสังฆังกันตุกันโรกันโรกันไปพุทธังกันได้วินาศตีอืม วัดแล้ว
โดนตดเรื่องอะ
เดี๋ยวไปหลังหน้าตรงนี้ จะได้
โก
ปกติ
โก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 ไป
ลากไปแค่นั้น อ้าว ตรงนี้นี่วันปากแล้ว ตรงนี้นี่ผมตัด ตามตะกี้ตามตะกี้ มาแล้วลูกหลานตามตรงนี้ผมน้อยนี่ครับ อ๋อครับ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 อ๋อนางบายแกมาแกมาแกมาลงถูกที่ นางบายมาก้องใจหนูก้องใจล้าน
ได้ทุกนะน้องเสือต้องนะ
ปันผือมั่งพอใจ
ไอ้เรื่อง
ค่ะ
ไหมลูกล้านทำตังให้กินนี้
ทุกไหนเลย
โอ้
พอใจแล้วนะครับ
ยังไงเนี่ยสั่งนี่ได้จังวะ
เออทุกทุกอย่างอะไรต้องรอนี่
ไม้ ด้วยงามไม้ ดอกไม้
เออตรงนั้นตรงนั้นพอเร็ว
ครับ ก็ช่วยอวยพรให้กับลูกหลานนะครับ
เออนะก่อนนะก่อนนะ
นางบายเลยว่ากับผมก็เชิญ นะครับ
อย่ายันอย่ายันเลย
เป็นนี่เพราะว่าเป็นราชครูโนราผมก็เชิญเป็นที่บางแก้ว
เออมันตกป้ามันป้านี่
ลอยสิบสามองค์ ราชครูเชิญหมดครับ ก็ก็มาลง คืนแรกก็มาลงกันเต็มนางบายก็มาครับที่วัดเขียนมา ไว้ให้ อยู่คู่
โอ้ย
จบเลย ก็ได้
จังหวัด
แก้วมันกวดที่น้ำเย็น
โอ้เป็นมรดกโลกไปแล้
ชุบน้ำเย็นกันนะ
ว
น้ำเย็นนะ
ไอ้บรรพบุรุษ
น้ำเย็นเลย
เนี่ยได้ก่อตั้งมโนราขึ้นมาสืบกอดมาขึ้นที่เป็นปีนี้วัฒนธรรมมันดีจนว่ามโนราเป็นมรดกโลกก็ประคุณพระแม่นางบายที่เคารพอย่างสูงเชิญแล้วพบกันแล้วที่วัดบางแก้วก็ตามมานี่เราลูกหลานดีใจพี่น้องที่เคารพกับพี่น้องพลอยไว้ใจได้นะครับโนราเรานี่ไม่ธรรมดานะ โนราเป็นถึงมรดกโลก ตัวโลกก็ยอมรับไม่ใช่อยู่ๆแล้วเราแลกเอาเองนะพี่น้องนะองค์กรยูเนสโก
ลูกหลานนับถือมาดูกี่พันปี
อ่าก็ได้ มีการมาประเมิน ว่าโนราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญล้ำค่าเป็นภูมิปัญญา ของชาวบ้านแต่ว่าเป็นงานแสดงที่ว่าภูมิปัญญาที่ไม่สามารถจับต้องได้
น้ำน้ำกดน้ำกดน้ำเย็น
น้ำกินนะ
น้ำเย็นนะน้ำเย็น
ครับ ถ้าไม่สามารถจับต้องได้แล้วก็ยอมรับยอมรับให้เป็นมรดกโลกอย่างที่บอกพี่น้องว่าเราส่งไล่พ้นแล้วพี่น้องครับให้เป็นมรดกโลกปรากฏว่าไม่ได้เนื่องจากว่า
น้ำน้ำเย็นมันกวดน้ำกินนะ
ก็อย่าแกล้ง
แต่ละแห่งก็อยากจะส่งของตัวเองสถานที่ของตัวเองให้เป็นมรดก
อย่าแกล้งได้
ฮะ
โลกให้โนราอยู่ที่นั้น
อย่าแกล้งไว้เลยได้ไม่เหนื่อย
แต่พอส่งของวัดเขียนบางแก้วคือได้
ก็ไม่รู้
อย่าฟื้นนะ
เลยเพราะมันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นเรื่องจริง
ไม่รู้
ประกอบด้วยห้าข้อ พี่น้องฟังนะครับ
ลอยไม่รู้ไม่รู้ตาม
พี่น้องเงียบสักนิดพี่น้องเงียบสักนิดแต่พี่น้องฟัง
ตามตามตามเพจไป
ว่าซอยเตโดล่าเขาได้ยกให้เป็นมรดกโลก ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าโนรามีตารำเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร อ่าพี่น้องคิดเลยนะครับตารำพันนี้แล้วคือโนรา
ปีไม่ทราบ
ไม่รู้อะไร
เน่
หยุด
เหล็กที่คน
ข้อที่สอง
เหล็กเหล็กที่คนโน้น
มีกลอนเฉพาะเป็นของตัวเองครับ
เหล็กมาเหล็กมาเป็นยุ่งเลย
กลอนโนรานี่จะเมื่อไม่เหมือนใครเหมือนกันเหล่า
เตือนเม็ดแรงว่านี่เลย
เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอ่าเนี่ยครับ
เดี๋ยวไม่ไม่มันไม่อันปอนนึง
ข้อที่สามนะครับ
ออก บัตรเฉยๆเลย
อ่ามีการเครื่องแต่งกายเครื่องทรงนี่เป็นของตนเอง
เนี่ยมัน ไม่แหลงเดียวนะ ไม่รู้แรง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 ออกเลย
ใครรำโนราทำใจรำดีปรือถ้าว่าไม่ใช่ชุดโนรา ก็ยังไม่ยอมรับว่าโนราเพราะฉะนั้นใส่เครื่องไม้กับคือเอกลักษณ์อันนี้เป็นเอกลักษณ์ว่าถ้าโนราเราต้องแต่งตัวแบบนี้ถ้าแต่งตัวเป็นเอิญแบบเอิญแล้วมาลำโนราไม่ใช่โนรา
ไม่ใช่เครื่อง
โนราจะต้องแต่งตัวปันนีแต่งตัวเครื่องทรงปันนีเป็นเครื่องทรงของกษัตริย์ที่ประหยัดไส้ขวาฟาดหมอบอ้ายใจน้อยเออว่ากระเจ้าที่ลังกันได้แต่งตั้งให้เป็นพ่อคุณซี่ศรัทธานี่ผมบอกพี่น้องไว้ที่ร่ำให้กับอาพระอัยกาเออว่าพ่อเต้าเล่นพ่อเต้าว่าเจ้าร่ำดีแต่ว่าแต่งตัวไม่ช่วย ก็เลยมอบเครื่องทรงของพระองค์เป็นเครื่องทรงของกษัตริย์มันมีปีนิ่งมีจับรวงมีปีกนกแอ่นมีตอนกำไรกำไรมือกำไรแขนพี่น้องจะเห็นว่าเป็นเรื่องเป็นชุดเครื่องทรงของกษัตริย์ที่สำคัญก็คือมีเสิร์ชพี่น้องครับอ่าทางภาษากลางก็เรียกว่ามงกุฎแต่บ้านเรานี่ก็เรียกว่าเสิร์ชนะครับ นี่แหละคือที่เป็นเอกลักษณ์และที่สำคัญที่สุดเราก็คือมีดนตรีครับพี่น้องแรกนะครับดนตรีโนราเนี่ยไม่เหมือนใครนะครับโปงชิงตับกลองปีเป็นเครื่องห้าเนี่ยก็เลย วิจัยแล้วนะครับประเมินแล้วเลยยกให้โนราเนี่ยเป็นมรดกมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ และลูกว่าเป็นมรดกโลกพี่น้องตบมือให้กับตัวเองที่ครับ อ่า เราโลกล้านคนปัตตาลุงตอนนี้ ปล่อยกันภูมิใจพอเกิดโลกเกิดล้านหมักแหว เราเป็นเจ้าของมรดกโลก แล้วครับ ใครก็ตามแต่บนแผ่นดินนี้เกิดแหวออกมาถึงเป็นเจ้าของมรดกโลกทันทีเทมรดกบรรพบุรุษได้สร้างไว้กับเรารอนบอกพี่น้องให้ ภูมิใจได้เลยไปเตะได้ยิ้มไว้บ้านเบิกบานใจได้เลยกินเหล้าเมาเหลวหวานโหล่า รถนุ่นก็ไม่ผือเลยแล้วรถโนราก็คือมรดกโลกไปใช่แล้วครับ มรดกโลกมีอยู่สามอย่างที่เขาส่งไปแล้วที่บ้านพี่น้องครับ ว่ายน้ำครับไอ้ นั่นเป็นสิ่งธรรมชาติแต่ว่ายน้ำอยู่ตลอดปีของปัตตาลุงนะนี่แรงของปัตตาลุงนะแอ่งน้ำที่ไหนได้มี ลำดับต่อไปก็คือ หม้อกับหม้อแปดไทยเป็นโบราณแต่ว่าหม้อบีบหม้อนวดก็เขายกย่องให้เป็นมรดกโลกเป็นภูมิปัญญาหม้อสามารถที่รักษาอาการกายของคนได้เหมือนกับหม้อโรงพยาบาล ก็ยอมรับในศาสตร์ในสิ้นนี้และที่สำคัญที่สุดก็คือโนราเพราะฉะนั้นรับสิ่งแล้วครับที่เราได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกเราต้องภูมิใจกับสิ่งเหล่านี้ในฐานะที่เราเป็นคนพัทลุงเป็นคนไทยตัวโลกก็ยอมรับเรานะพี่น้องนะผมแรกให้พี่น้องเลยครับ ในตอนนี้ครับโอเคครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของโนราต่อที่จะต้องตัวเดียวนี้ผมก็เชิญปลาแม่นะครับมาแล้วครับก็เชิญ
ตั้งแม่เล็ก แม่เล็กว่าแกบุนั้นแกได้เริ่มมาช่วง
นะครับ แม่เล็กนะ อ๋อตาลงคงเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยกับตาลงคงเดี๋ยวอีกเรื่องว่าก็อีก
แกบุนั้นแกได้เริ่มมาแกบุญร่องตัวตัวเองก็มาตา
แก อ๋อเนี่ยเนี่ยครับผมมาตั้งแล้วเดี๋ยว
ตัวเดียวเนี่ย
ครับได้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 
อ๋อตัวเดียวใช่ไหมตัวเดียว
ได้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  อ้าว ตึงลูก ไม่บัตรแล้วไหม
ไม่
เรื่อง
มาจากหลวงปู่ บนฟังอีกที
อ๋อได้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 ตาล่วงยับมันยับยับยับมาหนังหน้ายับมาหนังหน้ายับมาหนังหน้า ผมนึกว่าแกบัตรเดียวแกมาก่อนเพื่อนห้องนานอย่างเดียว เอ็นดูเอ็นดูกดลงเอ็นดูกด อ๋อไม่บัตรไม่บัตรไม่บัตรอ่า อ่า อีกอีกมากกินเลยจะกำไม้ จับจับอีกก็ต้องย่นมีคนปากหอน ก็นางเลยก็นางเลยก็นางเลย มากย่นยังไง ย่นไปแล้วว่าต้องเล่นที่อยู่ในในอะไร
มามามา ไม่มีบ้านยุ่น
เนี่ย
ยุ่นแล้วขอเดินไปได้จะยุ่น
เล่นเลย เออ
อะไรก็ต้องรับก็รู้เว้ย เราไม่กล้าเก็บ
ได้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 
มาแค่แค่รู้
ครับ